สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันใหม่นะครับแล้วหุ้นนิเคอินะครับรอบบ่ายนะ เรามาชมกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องไปพูดรำทำเพลงเนาะ จัดไปเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับรอบเช้าเข้านะครับเข้าจะเด่นนะ เข้าจะเด่นนะ ให้5กับ6มา4 6นะ มา4 6นะครับ9 7มา4 6 9 7นะครับเข้า6ตัวรูดตัววิ่งนะครับส่วนตัวเจาะหลุดนะ4ไม่มีนะครับ อีกแต้มเดียวเองโอ้เสียดาย แล้วบ่ายมีอะไรมาดูกันเลยนะครับจะได้ไม่ต้อง นะครับมันจะได้ทันการ จดเลยนะครับจดเลย79 70 71 72 73 06 16 26 36 67นะครับจดไปเลยครับเลย จุดทันอยู่นะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ